สบายดีพี่น้อง เขามาเฮือนป้าว่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโหสาวแดดลูกสาวหลาแม่ใหญ่อันเหมือนนอกพี่น้อง นอกคักนอกแหน่นอนตั้งแต่เช้าแต่เฮาเข้ามาผู้ไปหาหมอน่ะมันตั้งแต่มันมาแต่หาหมอผู้มันนอนน่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้
อืม
ลูกมาแล้วเมื่อวานนี่ก็สิไข้แน่ลูกมาแล้วก็เอากินข้าวแล้วโอ้ปวดกระโตอีกเด้นอนลงอีกคือเก่า
มันนักกระโตแล้วมันอยากนอนบ่อยากลุกอยากหยังนะ
พระเอกหั้นเด้ซะมาถึงปานใด
ก็นอนก็นอน
ไปไสไปไปเล่นบ่
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์พู้นมันได้เห็นฮอดสวรรค์พู้นเห็นบ่เป็นได้คือว่าได้ยินว่าทืบตีนใส่เอื้อยอย่าเฮ็ดเด้อ
แปด
มันบ่ดีได้แนวนะ
บอกแปด
มันสิไปทืบตีนใส่เอื้อยก็เอื้อยหั้นแหล้วคือแม่ต่อไปก็เดะเป็นอะไรเตี้ยมึงลุกบ่ได้ติลุกมานั่งนอกพี่มา
โอ้ย
เอาแหน่ดอกไข่คันได้เข้าเฮือนไผแหละจอกน่ะกินไผกินมันโลด
กูอยากเจ็บเจ็บคอเดี๋ยว
มันอยากเบิดเฮือนคันมันได้เข้าเฮือนได้แหละ
โอ้ยเจ็บคอตั้งแต่คอที่แม่ยังอยู่บ่ได้เนอะ
กูเริ่มเจ็บเจ็บเลยนะ
มันเจ็บอยู่ในเนี่ย
มึงมีต่างหนาวอะไรเนาะ
บ่ได้ถอย เจ็บคอนั้นน้ำเย็นนะกูบ่ได้ถอย
<laughs> กูหยาดลงไปโลดน่ะเด้สิเข้ามากินแกงหน่อไม้นำเขาพี่น้องเอ้ยเจ๊ชายว่าชวนว่ามากินแกงหน่อไม้
ชม
ก็เลยขี่รถตะเลนตะเลนเข้ามาเฮ้ยโตงามเนาะเฮ้ยสีหน้าโตขึ้นขนาดเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยดากลิงวะได้อีกเลยบ่สิมาโชว์นะพุ่น
ใช่แข็งนะ
โอ้พี่ท้องโตว่าพี่น้องมาของเขาได้ผู้ละอันพี่น้องเอ้ยของกรุงเทพมาขอ เห็นมันสีงามพอมาขอห้องอัน อัน
ไม่น่าเอาออกมาเลย
ปานอนผู้ละอันเรากูบ่หนาออกมาเลยเราอะมาปะเสียผู้ละอัน จับเอาติดติดติด
บ่ได้ท่าแล้วซื้อมากะ
ไม่น่าจกออกมาเลย
สบาย
เออ
เอา
เออถ้าแล้วก็รีดนมงัวเด้มันจะอารมณ์ดี
เอ อ
เบิ้ลหางวดนำนมงวดกับเกียรตินะ
<laughs>
ใส่กระยา
งัวกับขี่เปเป
มันเคยขี่ใส่หัวอยู่
โอ้ยไปยืนไต่แนวว่ามันงัวยืนกับคนน่ะเพียงพี่เนาะกูน่ะเพียงพี่
อ่า
หลุมมันเป็นหลุมเด้ลง
ฮะฮะฮะนวดบ่บีบนะมันก็บ่ได้เตะบ่ได้หยังบ่มันเคยแหละเนาะมันก็บ่เตะดอกเนาะ
คน โอ้ยโตเตะมันก็เตะ
ไหว
บ่ระวังเอากับเต้เลย
เนื้อปัดที่นี่เขาไปเสร็จนมเขาไปรีดนมมันผัดนี่อัดข้างกระต่ายอยู่ในตีนมัน
เออ
ชีวิตชีวิตแค่ในเสียนได้ว่าจ้ะมันเฮ็ดมาได้ยังไงก็ไตเหยาะย่ายพู้นเนาะ
แล้วยังกันไปบิดอยู่เนาะ
อายุห่างกันตาบิด กูยันมันหลับบ่ตื่นนะติ
หลับไม่ตื่น
จักโตอันเจ้ารีดแต่ละมื้อน่ะเอื้อย
เดี๋ยวนี้วัวสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดโต
อืมได้เทื่อละจักถังค่ะ
ตอนเช้าเจ็ดถังมาได้
รีดเช้ารีดแลงบ่
เช้าแลงตอนเช้าเจ็ดถังตอนแลงสี่
อืม
ตัวน้องโบราณ
แล้วมันมีรถเขาเจ้าเข้ามาเอาต่างหากน้ำนมงัวน่ะ
อืม
เออ
แล้วเขาก็มารับ เขารีดแล้วสี่โมงสี่โมงครึ่ง
ขี้มันได้ซะเขาเจ้าให้เราขายเอาต่างหากบ่เอื้อยหรือว่าเขาเจ้าเอาเอง
เขาก็ใหายอยู่แต่ว่า มันทีนี้มันเจ๊สองคนหั่นนะ
โอ้
พ่อของเจ๊ผู้หนึ่งแบบ เอาไปใส่ไร่ เอาไปใส่ไร่ใส่นาใส่
อืม
อืมเขามีไหลเขามีไหมีหน้า
เราปลูก อืมเราปลูกหญ้าปลูกมันปลูกอ้อยเราก็เอาไปใส่
อืม
เฮาก็บ่ได้
อืม
แต่เจ๊ผู้หนึ่งนั้นเราให้
อืม
บอกว่าตากตากเอาเลยแล้ว
คันตักขายหาสอบเท่าใดหะ
สอบละสาม
น้ำมันหีมันใส่หี
สาม สามสิบบาทบ่
โอ้ สามสิบบาท
น้องมาได้สะ
โอ้
อย่าว่ามันเอามันเอา
เอา
ขายเอา มีคนซื้ออีก
นี่
อืม
เขามาใหม่อีก
ขายเอา
อืม
ส่งมาม่า
อืม
ขายเฮาขายเอา
อืมเขาเจ้าเอาแต่ตัวแม่
เขาเจ้าเลี้ยงได้ตัวแม่
เคยเคยได้ออกมาเป็นตัวเถิกอยู่ซะ
ได้เนาะ
อืมขายตัวเท่าใดหั้นน่ะเอื้อย
โอ้ถึกถึก
อีหลีติ
แพงสุดต้นละห้าร้อย้
โอ ย
อืม
เจ้าคือบ่เลี้ยงขุนเอามันซะให้มันใหญ่ๆจั่งขาย
ถือสุดนะต้นละร้อยห้าสิบบาท
อืม
อันลูกมันน่ะ
อืม
มันตายหรือมันเป็นอันขาย
เป็นนี่แหล้ว
คือถูกแท้ร้อยห้าสิบบาท
เอ้าสิต้นใหญ่ซ้ำได้กับสูงสุดสามร้อยเดียวนี่นะรวมถึงต้นใหญ่นะสามร้อย
คือบ่ขุนเลี้ยงให้มันใหญ่จั่งขายซั้นน่ะ
ไอ้แม่คุณ
เขาบ่ให้เฮ็ดแหล้วเนาะ
ฟาร์มเขา
มันบ่มีที่นำ
อื
ที่ก็เฉพาะ
ม
เขตฟาร์ม มันบ่มีที่ คันมันมีที่ก็ขอเขาว่าเลี้ยงก็ได้อยู่ดอก
มื้อวานนี่ไผสิเฮยนอนกวมผ้าห่มแต่เห็นในคลิปตัวเต็ง
เตี้ย
มันนี่เต็งก็ว่า
อืมเอาเอาแพร่ปุ๊ก
เต็งก็ว่าแม่ใหญ่เหมือนเต็งก็ดิ
เหลือแต่อันนี้
เต็ง
มันระวังเลย
เต็งก็ฟ้าวเข้ามาเบิ่งว่าเต็งว่า
เขาสั่นก็ดุดอยู่นอนในเสือนะสั่นก็ดุด อ่าสั่นเลือดแต่แต่อันนี้นะผ่าเขาปุ๊กไว้เลือดแต่นี่
กินคอ
เออ
แขนกับเห็นอัดเบิดเลย แต่ฮ้อนฮ้อนนะนอนตุกห่ม
มา อิหยังอะน่ะ
เอาเงินไปซื้อน้ำแข็ง ซื้อน้ำแกรกแกรก
บัดนี้ผัด
กรุงเทพ
เงินเดือนได้ซะเอื้อยได้แนวใด
นั่นคือสองหมื่นสอง
สองคนบ่ สองคนสองหมื่นสองตกคนละหมื่นเอ็ดเนาะเฮ้ย เฮาหาก็สิได้ยินคนเลี้ยงงัวได้เงินเดือนแพงก็เจ้าอีแหละปก
คู่ละหมื่นกว่า
ปกติมันสิถือคู่ละหมื่นกว่าเนาะ
อืมที่
หมื่น เออหมื่นหก
สองก็มี
หมื่นสองหมื่นสามหาได้ยินนะ เจ้าได้ได้แพงจะไปอยู่หาจักปีแหละ
ปีหนึ่ง
อืมเพิ่นก็ขึ้นให้เนาะ
โอ้ยเฮ็ดงานหนักเลยสองสองผัวเมียคิดว่าอาหาร พูดเผื่อร่วมกันแล้วทั้งอาหารเม็ดอาหารผงทั้งกาก หม้อทั้งข้าวโพดมักร่วมกันแล้วนั้น สิได้อยู่สี่หาร้อยโล
อืม
เฮ็ดงานสองผัวเมียนะช่วงทำแม่ที่มาใหม่
อืม
เอาขัวผสม
หัว
อืออือ
ขัวให้งัวบ่
ส่วนนี่แหละเอาผสมกัน
โอ้ส่วนผสมกัน
ให้มันเข้ากันแล้วก็ให้งัวสองคนผัวเมียเนี่ยโอ้ย ผู้แรกเพื่อสิได้กินข้าวเช้าก็สิบเอ็ดโมง
อืม
อืม
กินข้าวเช้าแล้วอาบน้ำแล้ว พัก ครึ่งชั่วโมงลงเฮ็ดงานต่อ
อืม นักขนาดเนาะ
ตอนตอนแรกก็เพื่อสิได้กินข้าวก็สองทุ่ม
ไปซอยหมักใหม่เลย
มันเฮ็ดงานหนักเด้ช่วงนั้นสองคนเมียเพิ่น เพิ่นก็เลยขึ้นเงินให้เลย
ฮะฮะก็ขึ้นได้จักเดือนอันอันปีละสองหมื่นกว่านี่ เดือนละสองหมื่นกว่านี่
ตอน
สองบาทนี่นะ
ตอนแรกอะเขาไปปุ๊บกะเงินให้หมื่นห้า
สองคน
อืม
อืม
หมื่นห้าเขาสองครั้งแก๊สเติมเอง
อืม อืม
แต่แรกๆนะ ตั้งแต่งัวหกตัว
อืมยันงัวสี่สิบกว่าโต
อืม
โอ้ก็ถือว่าเพิ่นก็ดีเติบเนาะเพิ่นขึ้นให้แพง เติบพี่น้องเอ้ย
อยู่ไปก็เพิ่นให้หมื่นห้าน่ะก็สิอยู่ประมาณ สามสี่เดือนแหละ
เว้าพื้นพี่น้องเงินเดือนสองหมื่นกว่าเนาะแต่กี้เพิ่นได้หมื่นห้าหั้นนะก็ได้จั่งสิมีเงินเก็บเนาะบ่จักเฮ็ดเรือนหั้นนะพี่น้อง
โอ้ย
คันออกแต่ละเดือนผัดผากมาเฮ็ดเรือนผากมาเลี้ยงลูกก็ปานนี้พี่น้องจั่งว่าเวลาฉุกเฉินแหล้วพี่น้องเอ้ยมาก็บ่มีเงินอือ
หลายอย่างมันบ่แม่นว่าแต่เลี้ยงลูกบ่แม่นว่าแต่เฮ็ดเรือนหนี้เขาก็เป็นก็ต้องแบ่ง
อืม นั่น
แบ่งให้ลูกแม่ก็แม่ตอนแม่ยังอยู่ก็แบ่งให้ลูก
แบ่งให้แม
แม่เฮ็ดเรือนใช้หนี้
่ โห
ได้สิกินเจ้าของแต่ละเดือน
อืม นั่นแหละสาเหตุที่ว่าไปทำงานอยู่ไทยก็ มันบ่ได้เงินหั้นนะพี่น้องญ้อนว่าเรามีภาระหน้าที่หลายมันต้องเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังอีกคันเว้าว่าเราบ่ได้เฮ็ดเรือนบ่ได้เฮ็ดหยังเราตั้งโฮมก็สิได้อยู่เนาะเราก็สิมีเก็บอืมบัดเราผัดอยากได้เรือนหั้นเด้พี่น้องออกเดือนใดคันเราสิไปท่าเฮ็ดบาดเดียวมันผัดสิบ่พอออกเดือนใดพอหยังเอาอันนั้นออกเดือนใดพอหยังเอาอันนั้นมันเลยบ่มีเงินเก็บมีเฉพาะแต่ว่าไว้กินหั้นเด้ มันจั่งซั้นเดะพี่น้องเอ้ย อือ
เอามันก็
แล้วห่อข้าวก็ลงไปต่ออีกแล้วนี่
อีกอย่าง อีกอย่างเฮามันก็เก็บเงินบ่ได้ อืมคันมีเงินแน่แหละ รายจ่ายจักมาแต่ไส
ชุบๆๆๆบ่
เออก็เลยว่าออกมาเดือนใดเออเหลือส่ำใดก็ พออิหยังก็ซื้อ
อืม
เฮ็ดเรือนพอนั่นก็ซื้อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม
อยู่ในมือน่ะเด้
พอยังก็เอาอันนั้น
อืม
ก็แม่นหั้นแหละ คันเราสิโฮม สิโฮมเป็นกอบเป็นก้อน ถ้าเอาเทื่อเดียวมันบ่ได้เดะ
อืม
เราเฮ็ดงานรายวัน คันพอจุบหยังก็เอาอันนั้น พี่น้องเอ้ย นั่นแหล้วจั่งว่ามันบ่มีเงินบ่มีหยังแล้วไผก็ด
มันก็ สามสี่เดือนได้หมื่นห้า
อืม
พอไปแล้วก็ ได้มาหมื่นหกหมื่นหกแล้วก็ได้อยู่สองเดือน แล้วทีนี้เพิ่นทำแหล่ขึ้นมาบัด
อืม
ขึ้นมาแล้วมันหนักที่งานสองคนผัวเมีย
หำแหล่ลงไปเพิ่นก็ให้ต่างหากบ่หำแหล่น่ะ
ไปนะ
เดือนเท่าใดหำแหล่เพิ่นให้
ตอนแรกอะให้หมื่นให้แปดพันห้า
อืม
อืม
มันก็ตกอยู่เดือนละสามหมื่นกว่าเนาะ
แปดแปดพันแปดอืมสามหมื่นกว่า
อืม
แล้วทีนี้มันลงไปรอบสองนี่ รอบสองที่มันลงไปไปอยู่นำที่อีแม่มันไปนำ เขาให้มันหมื่นหนึ่ง
อืม แน่เพิ่นบ่เอาอีกบ่ซะ คือบ่เอามันลงไปอยู่นำ
มันบ่ลง
อืม
มันบ่ไปดอก
ไปต่างหาก
อยากไปใช้งาน
เว้ามันจมมัน
<laughs> แต่เพิ่นมักเว้าแหน่ เว้าน้องก็บ่ค่อยสิฟังตามประสาวัยรุ่น
เอื้อยเอ้ยเฮ็ดหยังเอื้อยเอ้ยน่ะ
อยากเงินเดือนแปดพันห้าเขาก็ให้ขึ้นให้หมื่นหนึ่ง
มันก็อยากไปอยู่แบบ
เขาไปเบิกเขาก็ให้หมื่นหนึ่ง
มันก็อยากไปอยู่แบบในเมือง แบบอย่างกรุงเทพอิหยังจั่งซี้แหละ วัยรุ่นหั้นเนาะ เห็นแล้วนะ เห็นภาพแล้วนะ กับตัวเองก็มีน้องคือกัน
อืม
อืม คันสิให้ไปอยู่จั่งซั้นผัดบ่อยากอยู่อีก อิหยังก็อยากอยู่ในเมือง
เขาให้หมื่น เมื่อเขาก็ขึ้นให้หมื่นหกได้สองเดือนทำแหล่ขึ้นมาเขาก็เฮ็ดงานไปได้เดือนหนึ่ง
อืม อืม
เขาก็โทรมาบอกเขาว่า ว่าสิขึ้นเงินเดือนให้ เขาสิให้หมื่นแปดเขาว่า
อืม
ก็เลยว่าหมื่นแปดเขาสองพัน ก็เลย งานหนักแฮงงานเมื่อยนะ
อืม
ก็เลยโทรไปเจ๊ แล้วซื้อเขาเองเติมแก๊สเองยังเองเจ๊บ่ต้องบ่ต้องวุ่นวายนำแล้ว
อืม
ขอสองหมื่น
อืม
ซื้อเขาเองยังเองโอเคตกลง ไปสองหมื่น ต่อมาเฮ็ดงานต่อมาได้ได้สองเดือน มันก็ขึ้นให้สองหมื่นสอง
อืม เลาขึ้นให้เองตัวนี้
บ่เคยบ่เคยว่านะ
อืม ก็ถือว่าโอเคเนาะ
โอเคแต่ว่า
<coughs> ดูปากฉันก็รู้ มึงเป็นอะไรอีนี่ หึ โอ้ยมันคิงหลวงแล้วอีเนาลูกเดี๋ยวนี้ ลูกกินแกงหน่อไม้พูเศร้าแล้วเฮ้ยเศร้าแล้ว อีอ้วนคิงมันหลวงแล้วเด้ป้าโตพุ่มพวงดวงจันทร์ <laughs> ดีแต่บ่มีงัวบ่มีควายเนาะมันสิไล่กินนำเพิ่น
ก็ถือยังเบี้ย ถือยัง
จั่งซั้นเด้
คือมาให้ยังจะมาละเฮียอีกแล้วเอาไปไว้
ป๊าดโธ่เจ๊หน้าแดงพี่น้องพุ่มพวงดวงจันทร์
สบายดีพี่น้อง ฮุบมากระทินมาพี่น้องเอ้ย ฮักงาเดียวเลยนี่เลย
อันนี้อะไร
<laughs> ฮักเอางาเดียวมาลาย
เอาพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้แกล้งทำไมพี่น้อง
ป้าโทรหากระเซ็นหน้าแม่บ่โกโดพี่น้อง
ไม่ใช่เออพ่อ
เขาอยู่ทางใดอะนะ
คือได้ยินแต่เสียง
เมื่อแล้วเด้
เมื่อเลย สบายดีพี่น้อง เราไปอยู่กินแกงหน่อไม้น้ำฮะบ่
บ่เราเมื่อยกระเพาะเราก็ขึ้นอีกเราสิตายเลยเราอะ
ไปก็สิตายอย่างกระเพาะกูเลยเหนื่อย
อืม
เอาให้เขาเอามาให้เขาต้นนะ
เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง
เขาด้วยนะ